เกิดใหม่เป็นสไลม์มูฟวี่ปล่อย key visual พร้อมตัวอย่างภาพยนตร์ เพชรฆาตสาวล่าอิเซไกจิน กับวิดีโอแนะนำตัวละครทั้ง สี่ ตัว Lowcostcosplay คอสมารินจังโดนใจชาวญี่ปุ่น ภาพยนตร์ตัวล่าสุดครับของอนิเมะเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว ทาง Twitter Official ของอนิเมะครับได้ปล่อย key visual เป็นริมุรุโพสท่าเทพๆพร้อมกับมีฮิโร่ที่ยืนหันหลังแบบ cool ๆจับด้ามจับดาบกันแบบนี้จะประชันปราณเพลิงปราณสไลม์กันหรืออย่างไร ส่วนนี้คือภาพ Original Character ของฮีโร่ในบทนี้ครับ และพร้อมด้วยตัวอย่างหนึ่งนาที ภายใต้ชื่อภาคเกิดใหม่เป็นสไลม์กุเรงโนะคิซึนะเฮนกำหนดฉายในช่วงพฤศจิกายน Fall สองพันยี่สิบสอง นี้ โดยภาคนี้นะครับเป็นอะไรที่พิเศษสุดๆ หลังจากความโด่งดังของสไลม์อาจารย์ผู้แต่งเลยตัดสินใจจับปากกาด้นสดแต่งเพิ่มแต่งบทใหม่ไปซะเลย กับ setting หลังจากริมุรุได้กลายเป็นจอมมารเรื่องราวการผจญภัยครั้งใหม่ในประเทศทางตะวันตกของเทมเปสสำหรับการนำเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ไทย คาดว่าอาจต้องรอกันสักเดือน สอง เดือนครับ ถึงจะได้รับชมกัน movie ฉบับพิเศษแบบนี้แฟนๆสไลม์ไม่ควรพลาดครับ เพชรฆาตสาวล่าอิเซไกจิน The Executioner and Her Way of Life เมื่อผู้คนอยากมาต่างโลกจนมากเกินไป ความโกลาหลจากพลังวิโสวิเศษของพวกนั้นจึงเกิดขึ้น คนที่ต้องคอยตามล้างตามเช็ดคือ เพชรฆาตสาวในคราบนักบวชหญิงเมโนหลังจากปล่อย พี วี ตัวแรกครับ ก็ตามมาด้วย พี วี สำหรับแนะนำตัวละครหลักทั้ง สี่ ตัว ทั้งเมโน อาการิ โมโมะ นักฆ่ารุ่นน้อง และอาชุนะ อัศวินที่เป็นถึงเจ้าหญิง หลังจากเกิดภัยพิบัติจากอิเซไกจิน จึงได้มีการจัดตั้งเพชฌฆาตเพื่อป้องกันและตามเก็บกวาดผู้ที่มาจากต่างโลกเหล่านั้น แต่เมโนครับ ต้องเจอกับความยุ่งยาก เมื่อเป้าหมายของเธอเป็นอมตะฆ่าไม่ตาย อาการิผู้ใส่ซื่อ ออกเดินทางร่วมกับเมโนถึงจะเป็นอมตะ แต่ฉันจะต้องหาทางฆ่าเธอให้ได้ เริ่มฉาย หนึ่ง เมษายนนี้ สปริง สองพันยี่สิบสอง ภายใต้การผลิตของ เจ ซี Staff คุณชา Lowcostcosplay แต่งหญิงเป็นมารินจังสุด create จนเป็นไวรัลกว่า สองแสน ไลค์เพจ Facebook คุณชาครับ ชาวไทย Lowcostcosplay ผู้ติดตาม หกจุดสาม ล้าน ชายผู้จับเอาทุกสรรพสิ่งใน multiverse มาคอสเพย์ได้ หลังจากความฮอตฮิตของสาวนักคอสมารินจัง ก็จับเอาเธอมาโดนคอสบ้างซะเลย แคปภาพแต่งหน้าจัดผมเข้ากล้อง แล้วออกมาเป็นสี่ช่องคุณภาพคอนเทนต์อย่างนี้เลยครับ ออกมาเหมือนเป๊ะโด่งดังโดนใจชาวญี่ปุ่น จนต้องเอ่ยปากชมกันบ้าง บางก็ว่าคุณภาพเช่นเดิม บางก็ว่าจินตนาการสูงตลอดเลย บางก็ว่าผู้ชายคนนี้คือคามิซามะบ้าง นอกจากการคอสที่ออกมาเป๊ะราวกับหญิงจริง เบื้องหลังความเหมือนนะครับ ขนมแท่งจุ่มครีมนั่นเองฮะ คอสเสร็จก็อย่าลืม Delicious ใต้โพสต์ สมชื่อ low cost ต้นทุนต่ำจริงๆฮะ แต่ผมประทับใจ skill การแต่งหน้าปัดแก้มแต่งตาอมชมพูของคุณมากกว่านะ <laughs> ถูกใจก็อย่าลืมไปตามกดไลค์กันได้ครับ ที่เพจ Lowcostcosplay